แม่เอฟหน้าเหวอเมื่อน้องปีใหม่หยิบตัวนี้กินกลางรายการคลิป รายการสามแซ่บเทปเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 8 ตุลาคมได้เชิญครอบครัวของกายฮารุรวมทั้งลูกๆสาม ยอดกุมารน้องคีรินน้องไนร่าและน้องเอเดนมาเป็นแขกรับเชิญ โดยในรายการได้เตรียมเมนูโปรดของเด็กๆไว้ด้วยนั่นคือด้วงทอดแมงป่องทอด เมื่อเด็กๆเจอเมนูดังกล่าวท่าทางชอบมากหยิบกินกันกลางรายการแบบชิลๆแต่พิธีกรอย่างพ่อหนุ่ม กรรชัยและแม่เอฟบอกเลยว่ากลัวสุดๆและในรายการน้องปีใหม่ได้ขอลองชิมด้วยซึ่งน้องบอกว่ารสชาติก็ดี และจะให้แม่เอฟกินด้วยซึ่งแม่เอฟก็ปฏิเสธและทำหน้าเหวอเหวอบอกเลยว่าเมนูนี้แม่ขอบายจริงๆจ้า